บักโล้นเมียทิ้งเพราะว่าทำการบ้านให้เมียไม่ได้เพราะว่า กระเจียวเล็กนะครับกระเจียวเล็กกว่าดักแด้ครับ <laughs> บักโล้นเมียทิ้งกับ บักแมงดาปลากัด บักแมงดานี่มันก็ มันชอบอยู่แล้วครับ กับการ หลอกแดก FC ควายๆครับ ถึงมันจะอ๋อพี่พรบุมมาทำภารกิจนะครับ วันนี้บุมมาทำภารกิจให้บักโล้นโดยตรงเลยครับ <laughs> โล้นกูมาทำภารกิจเพื่อมึงนะเนี่ย <laughs> บอกแล้วพวกมึงอะโชว์โง่ <laughs> ดูไอ้โล้นกับไอ้แมงดาปลากัดโชว์โง่หลอกแดก FC ควายๆแล้วมีความสุขกับพี่พร เดี๋ยวรอกันก่อน จะมาเล่าให้ฟังเคพี่พรเพื่อนเดี๋ยวบูมเล่าให้ฟังพี่แป๊บหนึ่งพี่ใครสนใจกาแฟสั่งได้นะครับ โล้นสรุปว่ามึงไปไหนวันนี้เอาดีๆ มึงไปไหน
ไอ้โหล
เอาดีๆกูบอกแล้วกูมีสายลับ008ไปได้นะ บอกแล้วว่ากูมีสายลับ008ไม่ต้องห่วง มึงไปทำอะไร เอาดีๆอยากจะเอาดีๆอย่าจกตาพูดความจริงกูให้เวลามึงพูดภายในพรุ่งนี้ ถ้ามึงโกหกเดี๋ยวกูจะออกมาแหก
มันแต่หรอ
โอ้ นี่ถามหน่อย FC ของบักโล้นกับบักแมงดาปลากัดพวกมึงทำไมโง่จังเลยกูถามหน่อยฮะ พวกมึงกำลังโดนมันหลอกอยู่เนี่ย FC ก็แบบอุ้ยจัดมันเลยค่ะจัดมันเลยค่ะบักปลากัดเหมือนกันอุ้ยจัดมันเลยเล่นใหญ่แม่งบ้านก็ยังเช่าเขาอยู่แต่ละตัว
เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
เงินก็ยังขอ ผู้หญิงแดกมึงสองตัวเนี่ยบักโล้นบักนี่เมียก็ทิ้งครับ เป็นไงหมายจบออกเป็นไงโล้น หน้าแตกเลยไหมล่ะมึงน่ะไอ้เฮียนี่ดังแต่ท่อล้อไม่ไปอะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ ล่าสุด โล้นมันเข้าใจไหมบาง เวลามึงพูดอ่ะมึงอย่าคิดว่ากูไม่มีสายลับ กูบอกแล้วกรุงเทพอ่ะเพื่อนกูเยอะ อยู่กรุงเทพน่ะเพื่อนกูเยอะ แล้วอีกอย่างน่ะในสิ่งที่มึงพูดน่ะมันโป๊ะ มึงเข้าใจไหมล่าสุดเอามาแอบอ้างผู้กำกับกองปราบคนไหนฮะ คนไหน มึงออกมาตอบกูนะอีพวกนี้ถ้าจับไม่ได้ไล่ไม่ทันมันก็จะแถมันหลอกแดกเอาเงิน FC พี่ บักโล้นกับบักปากัดนี่ตัวดีเลยครับไอ้สองตัวเนี้ย สารเลวครับ หน้าตายิ้มมันมีความสุขใช่พี่จริยาสวัสดีครับบักโลนครับออกมาหลอกแดก FC อีกแล้ว มึงแอบอ้างผู้กำกับกองปราบคนไหนมึงบอกมา ชื่ออะไรบักโลน แล้วมึงบอกว่ามึงไปร้องทุกข์กล่าวโทษกู มึงไปร้องกับใครบอกมา ท่านทัดภูมิมึงไม่มีโอกาสได้พบท่านหรอกมึงมีโอกาสได้เจอท่านเหรอ คนไหนมึงบอกกู มึงออกมาตอบนะ แล้วมึงออกมาชี้แจงด้วยวันนี้มึงไปที่ไหน แต่กูรู้แล้วว่ามึงว่า <laughs> กูไม่อยากจะพูดแล้ววันนี้กูมาเพื่อมึง กูมาเพื่อมึงนะบักโลนนะ กูมาเพื่อมึงโดยเฉพาะกูบอกแล้วว่าพวกมึงพลาดพี่รอนสวัสดีครับพี่รอนขอบคุณพี่รอนนะครับอุดหนุนสินค้าน้องๆนะครับ บักโลนพี่รอนบักโลนกับแม่บักแมงดาบักแมงดาบังหานี่ก็ไม่มีรถเวลาไปไหนก็ต้องเช่ารถตู้ หาหลอกแดกผู้หญิงไปวันๆมึงอ่ะเมื่อไหร่พวกมึงสองตัวจะเลิกหลอกแดกกับผู้หญิงกูถามหน่อยบักโลน ไอ้เฮียนี่ก็ไปรับอันพระมาองค์ละอัน39 บาทไปบูชาหลอกแดก FC หลังบ้านองค์ละ 50,000 60,000 บักโลนเนี่ย นี่น่าแม่งมีเกิดมามีเวรมีกรรมผมไม่ป่ง <laughs> มึงไปไหน มึงออกมาตอบกูแล้วมึงแอบอ้างผู้กำกับมึงแอบอ้างผู้กำกับกองปราบชื่ออะไร มึงบอกกูมา มึงบอกกูมาว่าชื่ออะไรถ้ามึงไม่บอกแสดงว่า บักโล้นมันแอบอ้างมันบอกว่าเพื่อนมันเป็นผู้ กำกับกองปราบ เอ้า ชื่ออะไรอ่ะ ฮะ แล้ววันนี้มึงไปแจ้งความร้องทุกข์กูอ่ะกับใคร มึงบอกกูหน่อยเร็วๆมึงออกมาตอบกูนะ ไม่งั้นกูจะแหกมึงกูรู้ <laughs> แล้ววันนี้มึง <laughs> ไม่อยากจะพูดพี่ มึงออกมาตอบแต่ไม่งั้นกูจะแหกมึงนะ สองตัวเนี่ยจันไรจริงๆพวกมึงเนี่ย จันไร มึงออกมาตอบกูก่อนมึงไปแจ้งความร้องทุกข์กับใคร มึงเข้าร้องทุกข์กับผู้บังคับการ คนไหนมึงบอกกูด้วย มึงเสียหายยังไง ฮะ มึงไปร้องกับใครมึงรีบบอกกูกูไม่อยากจะเปิดเผยเยอะนะ มึงไปร้องกับผู้บังคับการคนไหนกูถามก่อนฮะ เดี๋ยวกูโทรไปเช็ค นะ เอาท่านไหนมึงบอกกูมาเร็วๆไม่งั้นกูจะแหก
ปกป้องครบทุก
กูบอกแล้วกูก็มีสายลับของกู
ฟ้า
กูรู้ว่าพวกมึงไปทำอะไรแล้วกูรู้ที่กูรู้อันนี้ที่กูจะใบ้ให้มึงฟังนะมึงหลอกแดก FC
ช่วงเนี้ย
โอ้
ค่าไฟแพง
ย
แล้วพรุ่งนี้มึงเข้าไปไหน มึงเข้าไปบริษัทไหนมึงไลฟ์สดให้กูดูด้วย หรือโกหก FC มึงเนี่ยนิสัยไม่ดีล่าสุดออกมาแอบอ้างเพื่อนผมนะครับ เพื่อนผม โอ้ เป็นโอ้ผู้กำกับกองปราบนะครับโอ้ย โอ้ยบักฮามึงเอ้ย หัวก็ล้านแถมยังเล่นของสูงอีกมึงออกมาตอบกูว่าผู้กำกับกองปราบคนไหนกูรู้จักผู้กำกับกองปราบเกือบทุกท่านเลย มึงบอกกูกูไม่ได้รู้จักเขาไม่ได้รู้จักกูแต่กูรู้จักเขา มึงออกมาตอบกูมึงแอบอ้างผู้กำกับแล้วมึงอย่าลบไลฟ์สดนะพี่ผมซอสวัสดีครับผมซอ เอาวันนี้ก็น่าเสียนะเพราะว่าพี่ใหม่ชาละวันเขาก็โพสต์หมายจับตบหน้ามึงไงบักโลน โอ้วันนี้เอาปกติถ้ามึงแจ้งความกูได้เนี่ยมึงต้องแบบโอ้ยจะได้กันนะวันนี้นะครับ ก็ คืนนี้ผมคงไม่ได้ไลฟ์ครับก็ คุย อยู่ในช่องปากัดก็พอแล้วนะครับ น่าเสียครับวันนี้กูรู้กูบอกเลยกูบอกแล้วว่ากูมีสายลับกูส่งผมซอไปแล้วใช่ไหมผมซอ หน้าซองกูก็หาแล้วบักโลน ท่านทัดภูมินะกูบอกเลยท่านทัดภูมิเขาไม่ได้ลงมาเล่นกับมึงหรอกนะผู้บังคับการนะ แล้วมึงพูด <laughs> มึงออกมาตอบกูให้ได้วันนี้มึงแจ้งความร้องทุกข์กับใครแล้วมึงเสียหายอะไรก่อน มึงโป๊ะหลายอย่างกูบอกเลยแล้ววันนี้กูส่งสายสืบไปแล้วกูรู้ว่ามึงตอนนี้กูรู้ว่ามึงพักอยู่โรงแรมไหนด้วยแล้ววันนี้กูมาเพื่อมึงโดยเฉพาะบักโลน มึงอย่าลบไลฟ์สดมึงอย่าลบคลิปนะสองตัวเลยนะมึงอย่าลบนะ แล้วกูขอเรียนเชิญมึงมาเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด
โอ้โห
ไปเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านกู ความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรก บักปากัดแทนที่มึงจะสำเนียกมึงเป็นจำเลยบักร้อยเอ็ดอยู่
เรียบร้อย
มึงไปยุ่งกับมันมึงไปยุ่งกับบักโลนเนี่ยกูบอกเลยมึงชิบหายไอ้เหี้ยนี่ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนพรุ่งนี้มึงไปที่ไหนมึงไปบริษัทไหนคิดกันดีอเหรอ มึงไปบริษัทชาแนลเหรอมึงไลฟ์สดให้กูดูด้วย แล้วมึงไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับใครมึงออกมาตอบ มึงไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับใครวันนี้มึงออกมาตอบไม่งั้นกูจะแหกมึง วันนี้ก็น่าเสียครับไม่ว่าจะเป็นการที่พี่ใหม่จารวันโพสต์หมายจับตบหน้ามันเนาะ ดังแต่ท้อครับ ผมดูดไว้หมดแล้วครับ ลบก็ไม่ทันครับ ถ้ามึงแมนจริงมึงอย่าลบนะมึงอย่าลบนะทุกไลฟ์เลยนะแล้วมึงออกมาชี้แจงให้ละเอียดกูขอถามมึงว่าวันนี้มึงไปแจ้งความกูร้องทุกข์กล่าวโทษกับใครมึงออกมาตอบกูแล้วมึงเสียหายยังไงแค่พูดมึงก็โป๊ะแล้วแล้ววันนี้กูส่งสายลับไป กูส่งผมซอ008ไปวันเนี้ยนะกูส่งสายลับของกูไปวันเนี้ยผมซอเนี่ยนะเฝ้ามึง ทุกฝีก้าวเลยกูบอกเลยวันเนี้ย กูบอกเลยมึงปล่อยไก่อีกแล้ว เนี่ยครับพวกนี้คอนเทนต์หลอกแดก FC ครับ โอ้เพื่อนผมบูไอ้เหี้ยแม่งขี้คุยเหมือนเดิมอ่ะ พี่ใครจะไปจ้างมันผมถามหน่อยทนายหมาแบบเนี้ยพี่ โอ้ มึงไปร้องทุกข์กับใครเร็วๆเอาดีๆ
เทวดาเทวดา ไม่ร้องเทวดา
ปล่อยไก่อีกแล้วกูรู้หมดวันเนี้ยนะ กูรู้หมดตั้งแต่มึงลงเครื่องอยู่ที่สนามบินแล้วก็ไปถึงที่กองปราบ มึงออกมาตอบนะ นิทานนิทานนะพี่ มึงอย่าลบคลิปแล้วมึงอย่าลบไลฟ์สดกูเก็บทุกตัว กูเก็บทุกตัวกูบอกเลยงานเนี้ย นะ
จัดไปอย่าให้เสีย
สอง